เดี๋ยว ซี อี โอ เจ้าของเขาจะมาหาแม่
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาอีกสองวันเนี่ยแหละเขาโทรเข้ามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จริงๆคือเคยทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ก็คือคุณบีอริยะพนมยงค์นะคะตั้งแต่คุณบีอยู่ที่เดิมที่ช่องสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็โทรมาจริงๆก็รู้จักกันเคยเดินทางกันไปต่างประเทศหลายๆครั้งแล้วก็ไปถ่ายละครกันอยู่แล้วก็โทรศัพท์มาก็ขอโทษขอโพยเราอะ
อืม
ว่าไม่อยากให้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆเราไม่ได้มองเป็นเรื่องเลยนะ
อืม
ว่าเราก็มารู้ตอนที่เขาโทรมาโทรมาเรื่องอะไรครับคุณบีเขาเล่าให้เราฟังเราก็อ๋อแล้วคะโอเคขอบคุณค่ะมาเมื่อไหร่คะก็เดี๋ยวมาสัปดาห์นี้ก็มาเจอกันก็วางแค่เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยอ๋อเป็นทีมงานกรรมการผู้จัดการของบริษัทหา
อืม แล้ว ค่ะ
แม่มีพนักงานเรียกได้ว่าทั้งผู้บริหารด้วยประมาณเกือบพันคนนะเพราะเรามีสิบห้าบริษัทใช่ไหมคะมาไม่ถึงมือเราหรอกพอเราเราเห็นอีกทีหนึ่งก็คือว่าคุณบีก็โทรมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ด้วยความเป็นเจน t l e แมนของเขาเขาก็โทรศัพท์มานะว่าไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรแล้วก็ถามเรื่องอะไรคะไม่แน่ใจแล้วก็ฝากเบอร์วางไว้อะวันกว่าถึงจะได้โทรกลับนะถามเลขาบอกว่าถามกลับนิดนึงว่ามีเรื่องอะไรไหมคะถ้าถ้าไม่ได้สำคัญใช่ว่าจะมาสวัสดีปีใหม่ต้องรอปีหน้าก็บอกสำคัญค่ะมีเรื่องแล้วก็รับโทรศัพท์เราก็เพิ่งรู้จักเขา
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรแบบสำหรับเราเลยเขาก็หา
แล้ว
vendor กันแล้วก็ vendor ก็โทรศัพท์มาคุยว่าก็ไม่อยากให้มันมีเรื่องวิวาทอะไรกันแล้วก็บอกก็ไม่ได้มีประเด็นอะว่าว่าเขาก็เคยรับใช้ที่หนึ่งแล้วคือวันนี้เขามารับใช้ตรงจุดนี้เขาก็ยินดีที่เขาได้รับเกียรติจากเราแล้วก็บอกว่าก็เป็นทีมงานเรานั่นแหละนะคะกรรมการผู้จัดการเราแล้วก็คือผู้บริหารเราก็จัดสรรมาน่ะนะคะคุณบีก็มีความสามารถอยู่แล้วกับทางทีมงานทุกคนนะคะก็ก็ขอบคุณค่ะที่มาร่วมงานกันก็จบแค่นั้นพูดสั้นๆ
แสดงว่า
แต่เขาจะมาสวัสดีโดยการเอา ของขวัญมาเซ่นไหว้มั้งสวัสดีปีใหม่ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงนั่งคุยกันระยะยาวว่าทำอะไรกันได้อีก
ค่ะ
ก็คงถามก่อนว่าเขาทำอะไรบ้างอ่ะยังไม่รู้จักบริษัทเขาเลยพูดตรงๆว่าเขาทำอะไรแต่รู้สึกเขาอยู่ในมหาชนเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าฟังไม่ผิดนะคะอยู่ในจักรวาลเลยไม่รู้ว่าโลกเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
โทรไปจริงๆกังวลใจไหมคะแบบเออมันจะแบบ
เป็นวิวาทอะไร
เหมือนวิวาทไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแม
ไม่ ไม่มีอะไร
่
เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องมันไม่เห็นมีอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
Force for Good วันนี้มงกุฎของเราคืออะไรคะเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดันใช่ไหมคะจะมีคลื่นฝนลมทะเลอะไรมาฉุดอะไรก็แล้วแต่เพชรก็ยังเป็นเพชรค่ะเอออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นอุปสรรคของชีวิตน่ะเล็กๆน้อยๆมากระทบกระทั่งก็ผ่านพ้นได้น่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นเพชรอยู่ข้างบนได้ที่สุดค่ะไม่ได้ติดอะไร แล้วเขาก็พูดจาเขาพูดสั้นๆนะเขาบอกเขาเป็นสุภาพบุรุษพอที่ที่เขาจะรู้ว่าควรต้องปฏิบัติอย่างไร แล้วเขาก็ชื่นชมในตัวเรา ชื่นชมงานของบริษัท แล้วเราเคยทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ก็เคยขายละครด้วยกันอยู่แล้วเพราะคุณบีเขาเป็นผู้บริหารช่องสามแต่ก่อน แล้วก็แล้วก็มาดูแลบริษัทนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นฝีมือกันอยู่
อืม
ก็ก็ฟังก็ได้แต่ข่ายอย่างเดียวเลยนะ
นะ
แล้วก็รีบไปประชุมต่อ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะคะ วางสาย เท่านี้ละจบแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
เออ ฉายาค่ะแม่
จะมีไปทำไมอ่ะ
ค่ะ สวยเกินค่ะแม่
มันไม่ใช่เวทีไทยเนาะ
อืม
มันเป็นเวทีระดับโลกมันเป็นจักรวาล
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องคุย on behalf ของ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ฉะนั้นเราไม่ได้มองเรื่องเล็กๆอะไรหรอกนะคะ ก็สนุกดีอ่ะ มีมีดราม่าให้สื่อมวลชนได้เล่น
อืม
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วในความชีวิตจริงๆเลยคือบริหารงานโฟกัสของตัวเองให้ประสบความสำเร็จเถอะค่ะ ทำของตัวเองให้ดี ผลักดันตัวเองให้สำเร็จ โดยการทำในสิ่งที่ดีให้กับโลกให้กับสังคม เขาเห็นผลงานเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นจะพูดจะเมาส์อะไรสนุกสนานก็ก็เป็น entertainment อย่างหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็ทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เราเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุข
ค่ะ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
อืม
อยู่เฉยๆ ของเราอยู่บอกแล้วเราอยู่ในจักรวาลเราไม่รู้ว่าบนโลกเกิดอะไรขึ้น
อ่า
<laughs> เป็นความบันเทิงของทุกคนก็ทำเถอะค่ะ เพราะในความเป็นจริงเราอยู่ของเราสวยๆแล้วเราก็ทำงานของเราด้วยคุณภาพนะคะ
ไม่ติดใช่ไหมคะ
คู่แข่งมันคงต้องมี หรือเราไม่ได้มองว่าใครเป็นคู่แข่งเลยนะในชีวิตจริงๆ นอกจากตัวเราเอง เราคือตัวตนเราเองที่เราต้องแข่งกับตัวเรา ข้ามจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งบอกพอล่าบอกเอมี่อยู่เสมอบอกว่าพอเรามาอยู่กับฉันเนี่ยแข่งขันกับตัวเอง ยี่สิบ กว่าปีอยู่ตั้งแต่รุ่น President คือประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็มาอยู่กับ Endeavor ไอ เอ็ม จี พอเรามาอยู่กับฉันเนี่ยเธอสังเกตว่าฉันเป็นคนทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตลอดแบบทำงานบ้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยแข่งกับตัวเอง และที่สำคัญคือคนทั่วโลกก็เขาก็นับถือศรัทธา เจ็ดสิบเอ็ด ปีของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นทำตัวเองให้ดีจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ไป the best version ให้ได้ แล้วทำยังไงเพื่อให้ generation เนี้ยรักในตัว universe ซึ่งมีอายุยาวนานถึง เจ็ดสิบเอ็ด ปีให้ได้ การแข่งขันกับตัวเองสำคัญที่สุดค่ะ
คุณแอน
ฉะนั้น ฉะนั้นมันจะเกิดดราม่าอะไรแต่ละประเทศมันเกิดหมดแหละ ไม่มีปัญหาแต่จริงๆ
คุณแอนไม่ติดกับฉายา
คือเพิ่มเป็นอีกนิดนึงได้ไหมว่า สวยที่สุดด้วย
สวยสวย